ข้อเหวี่ยงแท้สติน ราคาประมาณ 6,500 ครับ ราคาสูงครับข้อเหวี่ยงแท้ราคาโหด แต่คุณภาพก็ดีมากครับ ตัวนี้ของรุ่น 070 เรียกว่าใช้แทนของเครื่องอิตาลีก็ได้ครับ ใช้อะไรของ 070 เหมือนกัน Pretor 700 หรือว่า ODI 700 ก็ใช้อะไรของ 070 เหมือนกัน งานแท้สตินครับ ดูสีครับ สีจะดำสีเข้ม ล็อตเก่าเนี่ย ล็อตเก่าในก้านจะเป็นสี ทองแดงทองเหลือง ทองแดงครับ ล็อตเก่าก้านจะเป็นสีทองแดงล็อตใหม่ก้านจะเป็นสีดำ นี่สติน สตินงานแท้ มาเฉพาะข้ออย่างเดียวครับ ไม่มีน็อตไม่มีซีล ไม่มี oil seal ไม่มีซีล มาเฉพาะข้ออย่างเดียว ตัวทำงานหนักสุดของเครื่องยนต์ครับข้อเหวี่ยง ช่างบางคนเจอปัญหาข้อเหวี่ยงขาดนี่ครับเล่นงานแท้อย่างเดียวจบ บางคนทำหาของมือสองครับข้อเหวี่ยง แนะนำเล่นของใหม่ดีกว่าครับ ถ้าของมือสองบางที balance ไม่ได้ครับมันหมุนแล้วมันสั่น ต้องตั้ง balance ใหม่ครับ ถ้าซื้อของมือสองต้องมา ต้องไปดูเอง ไม่งั้นเสียเวลาครับเล่นของมือสอง ตรงนี้เป็นซีลมันกัดซีลด้วยครับ ถ้าเล่นของมือสองมันจะกัดซีล เพราะว่าใช้ไป ซีลมันสึก มันกัดลงไปในแกน ต้องไปพอกใหม่ หรือว่าเล่นงานอิตาลีก็ได้ครับสำหรับคนที่ งบน้อย ตัวนี้ย่อดีเหมือนกันครับตัวนี้ Precision อิตาลีมีครบ งานอิตาลีมีซีล มีก้านมีน็อต อิตาลีตัวนี้นิยมมากครับ 1,000 กว่าบาทประมาณ1,600 1,600 1,700 Precision งานอิตาลี ทางงานแท้เนี่ยสำหรับสายโหด สายมืออาชีพสายโหด แต่ราคาก็โหดครับ โอเคครับ